สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาขนมขบเคี้ยวเอาไว้คลายหิวระหว่างวัน แต่ก็ยังอยากได้ความอร่อยที่ดีต่อสุขภาพ ต้องเมนูนี้เลยค่ะ คอร์นนัทบาร์ บาร์ธัญพืชที่รวมเอาความกรุบกรอบของคอร์นเฟลก บอกเลยว่าเข้มข้น อร่อยสุขภาพดี แบบอินเทรนด์ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำไปด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากคอร์นเฟลกนะคะ นางเอกหลักของเรา วันนี้มาดามชมจะใช้คอร์นเฟลกเอ็กซ์ตร้าจากซันเกรนที่ปรับสูตรใหม่ อร่อยกว่าเดิม กรุบกรอบ แผ่นสวยกำลังดี ตามด้วยอัลมอนด์เม็ด อัลมอนด์สไลซ์ มะม่วงหิมพานต์ แครนเบอรี่ ลูกเกดทอง เมล็ดเจีย คอร์นเฟลกตัว Extra นะคะ จะมีความพิเศษตรงที่แผ่นสวยกำลังดี ให้ความกรุบกรอบ และรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เติมความหวานจากธรรมชาติด้วยน้ำผึ้ง หรือเพื่อนๆจะเลือกใช้เมเปิลซีรัปก็ได้นะคะ เมื่อเราคลุกส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำส่วนผสมมาอัดใส่พิมพ์กันค่ะ คอร์นเฟลกบาร์ของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาตัดกันค่ะ กรุบกรอบ หอมมัน เคี้ยวเพลินสุดๆไปเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคอร์นเฟลกซีเรียลอาหารเช้าคุณภาพดี ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ซันเกรนเลยค่ะ ซันเกรนวัตถุดิบเกรดพรีเมียม ผู้ช่วยเสริมความอร่อยให้กับทุกเมนูโปรด